นี่พ่อผมเองวิลเลียมพ่อครับนี่คือ
อเดไลน์
ฉันชื่อเจนนี่ค่ะ
พ่อเป็นไรคะ
เออ ก็พ่อขอโทษที <laughs> คือว่า เธอดูเหมือนกับเพื่อนเก่าของฉันมากเลยนะ ชื่ออเดไลน์โบแมน
เป็นแม่ของฉันเอง
ฮะ พูดเป็นเล่นนะจริงเหรอเนี่ย
ค่ะ
โอ้พระเจ้า
รู้จักเหรอคะ
ใช่ <laughs> ฉันรู้จัก เราสนิทกันมากเลยฉันรู้จักเธอในลอนดอน
ใช่แม่อยู่นั่นในยุค60เนี่ยก่อนที่แม่จะ ย้ายมาปารีสและเจอพ่อฉัน
ไม่น่าเชื่อเลยครับบังเอิญจริงๆ
โลกมันเล็กมากเลยนะ
ว้าว เธอกับแม่นี่เหมือนกันจนน่าอัศจรรย์เลยเธอคงฟังมาบ่อยแล้วนะ
ตั้งแต่ฉันพอจำความได้
ว้าว เราสนิทกันมากเลย
คุณพูดไปแล้วค่ะที่รัก ไม่เคยเห็นเล่าให้ฉันฟังบ้างเลยนะ
เล่าสิผมต้องเล่าแล้ว
ไม่ฉันจำเพื่อนสนิทคุณได้หมดเลยจริงๆ
แล้วแม่เป็นยังไงบ้างเธอสบายดีไหม
แม่เสียแล้วค่ะ เมื่อ6 ปีก่อน
โอ้จริงเหรอเนี่ย แย่จังเลยนะฉันเสียใจด้วย คือ เธอเป็นผู้หญิงที่วิเศษมาก
ใช่ เธอรับมาจากแม่เต็มๆเลยล่ะครับ
เอาละ มาเถอะนะ มาอยากจะกินอะไรหรือว่าดื่มอะไรดีล่ะนะ
ใช่แม่ทำชีสเค้กด้วย
ที่จริงเรา ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับเราอยากจะขึ้นห้องก่อนเธอไม่ว่าอะไรนะ
หนูด้วยค่ะ
งั้นเหรอจ๊ะก็ได้แม่เตรียมห้องไว้ให้ด้านหลังนะ
เธอนอนด้านหลังนะกิกกี้ เฮ้ย
เฮ้ย ยินดีที่ได้รู้จักนะ
พ่อครับ
เอาไงหวัดดีลูก